นะครับทดสอบก่อนซ่อมนะครับ นะครับ ลูกนี้มาจาก ชัยภูมินะครับ โมดูล ABS Ford Fiesta นะครับ อันนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ มีการกินกระแสไฟประมาณ 377 มิลลิแอมป์นะครับ รวมต่อพ่วงกับ ODB2 นะครับ เรามาดูนะครับว่าโมดูลตัวนี้อาการแบบไหนนะครับ อันนี้ก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมทำการอ่านโค้ดดูซิว่า สามารถเชื่อมต่อกับ เครื่องสแกนไหม นะครับ โมดูลตัวนี้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องสแกนได้นะครับ อันนี้ทดสอบก่อนซ่อมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำการซ่อมก่อนนะครับสวัสดีครับ นะครับมาทดสอบโมดูล ABS Ford Fiesta นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับเทสก่อนส่งนะครับ ก่อนหน้านี้โมดูลตัวนี้จะไม่สามารถสื่อสาร ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซินะครับหลังจากซ่อมแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถสื่อสารได้ไหมมานะครับ นะครับสามารถสื่อสารได้เป็นปกติแล้วนะครับ เขาก็จะเปิดโค้ดให้เราดูประมาณ9ตัวเห็นไหมครับ ก็จะมีโค้ดอะไรบ้างดูซิ โค้ดตัวแรกจะเป็น C003A จะเป็นล้อหลังขวานะครับไม่ได้ต่อนะครับตัวนี้เขาก็จะขึ้น มาให้เราดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็น U0131 ตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับขาดการเชื่อมต่อกับกล่องพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ U0101 นะครับอันนี้จะขาดการเชื่อมต่อกับกล่อง TCM นะครับ ต่อมา U100 จะขาดการเชื่อมต่อกับกล่อง ECM หรือกล่องควบคุมเครื่องยนต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น U0155 ขาดการเชื่อมต่อกับหน้าปัดนะครับ แล้วเขาก็จะเปิดโค้ด speed ล้อขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ ทั้ง4ล้ออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดซ้ำๆนะครับ ส่วนโค้ด U3000 ก็ไม่มีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับสามารถสื่อสารได้แล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะลอง test speed ล้อทั้ง4ล้อให้ดูว่า สามารถ จับ speed ล้อทั้ง4ล้อได้ไหมนะครับ นะครับแล้วผมจะดึงมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Yaw Rate Sensor นะครับ นะครับ Yaw Rate Sensor นะครับสำหรับ Ford Fiesta ก็จะอยู่ที่โมดูล เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองขยับโมดูลสักนิดหนึ่งนะครับแล้วให้สังเกตตัวเลข ที่หน้าจอนะครับว่า มีการตอบสนองดีไหมนะครับผมจะปรับแบบนี้นะครับ ผมจะขยับโมดูลแบบนี้นะครับแล้วให้สังเกตตัวเลขที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับมีการตอบสนองนะครับอันนี้ Yaw Rate นะครับหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียง นะครับ นะครับก็เป็นปกติดีนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ speed ล้อกันนะครับว่าจะขึ้นทั้ง4ล้อไหม นะครับ speed ล้อทั้ง4ล้อก็ขึ้นทั้ง4ล้อเป็นปกติดีนะครับ ถือว่าผ่านแล้วนะครับ โอเคนะครับ อีก 10% ก็ที่หน้างานแล้วนะครับ มานะครับมา test เพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับก่อนส่งนะครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะทำการ test วงจรมอเตอร์ นะครับแล้วก็ทำการ configuration sensor แรงดันน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็อีกตัวก็จะเป็น จะลองทำการ calibration Yaw Rate sensor ให้ดูนะครับว่า สามารถ ทดสอบ3หัวข้อนี้ผ่านไหมนะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test มอเตอร์ให้ดูนะครับ ว่ามอเตอร์นั้นเป็นปกติไหม เดี๋ยวผมจะกดโอเคนะครับ เราให้สังเกตเสียงที่มอเตอร์นะครับ รอสักครู่นะครับ ได้ยินเสียงแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดนะครับ ก็แสดงว่า มอเตอร์นั้นทำงานเป็นปกติดีนะครับ จะ test ใหม่อีกรอบนะครับ นะครับ เห็นไหม นะครับมองวงจรมอเตอร์นะครับสามารถ test ได้เป็นปกติดีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ที่หน้าจอนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง configuration sensor แรงดันน้ำมัน ดูซิว่าสามารถ configuration ได้ไหมนะครับ รอสักครู่ ถ้าขึ้นแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ configuration pressure sensor นะครับ อันนี้เขาจะให้ปิดกุญแจนะครับ ก็โอเคไป เปิดกุญแจ on นะครับ สามารถ configuration pressure sensor ได้เป็นปกตินะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง calibration เดียเลตให้ดูว่าสามารถ calibration เดียเลตได้ไหมนะครับ ผมจะเทสแบบนี้เสมอนะครับ ก่อนส่งเพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ถือว่าผ่านแล้วนะครับ เห็นไหม รอสักครู่นะครับ ปิดกุญแจ นะครับโอเคไปนะครับ เปิดกุญแจ on โอเคไปนะครับ นะครับ สามารถ calibration ได้นะครับสำหรับตัว เซ็นเซอร์เยเลตนะครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วนะครับ อีก 4% ก็ที่หน้างานแล้วนะครับสำหรับลูกนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ